อีสานให้เวียดนาม เมื่อครั้งต่อสู้ร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์ ในปี 22
การแบ่งแยกประเทศไทยวันนี้
คือการจะแยกประเทศไทย หลายคน
อย่างเช่นที่พี่ทนายนิติธร ล้ำเหลือ ได้กราบเรียนกับพี่น้องไปเมื่อคืนนี้ว่า ไม่ได้กลัวอะไร
ทักษิณให้สิ้นทางลายลงประเทศไทยผู้คงองค์ภูมิพลชั่วกาลนานองค์ภูมิพล หนึ่งที่ไทยมันเป็นเช่นดังกระแสทานดังแม่น้ำร้อยสายไหลสมพัด
ที่ใช้การจราจรนะครับ
อาชีวะเพื่อเอกราชประชาธิปไตยเราสู่สุขใจชาวผู้องค์เราสู่
บอกพนักงานบอกว่าให้หลบไปก่อนแกล้งทำ เนี่ยน้องๆบอกว่าเขามาบอกนะผมไม่บอกว่าน้องตรงไหน น้องๆบอกว่า พี่ อธิบดีสั่งบอกว่า
หน่อยหน่อยหน่อยยกขึ้นอีกหน่อย ยก เดี๋ยวดันสูงกันไปไงเอียง ไปอีกไปอีก โอเคไม่เป็นไร คนมา ถอย อีกถอยอีกถอยอีก ถอยอีกอีกโอเคขวามา ขวามา พอ ไปก่อน ไปก่อนไปก่อน เอาบุก